เตือนแรง หมอปลายพรายกระซิบ ผ่าดวงสยองครึ่งปีหลัง 2566 ทำนายไว้สารพัดล้วนแต่สยองทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเตือนคนไทยให้ระวังภัยพิบัติ เตรียมผวาโรคใหม่ จนถึงล่าสุดกับคำเตือนเรื่องมนุษย์ต่างดาว และภาพบิดเบี้ยว ของอนาคตการเมืองไทย หมอปลายพรายกระซิบ เปิดใจให้สัมภาษณ์ในรายการไทยรัฐทอล์กอีกครั้ง ชี้ชะตาบ้านเมืองครึ่งปีหลัง 2566 ตามนิมิตท่านยม ทิมพิธาจะพลาดเก้าอี้นายก เตือนทักษิณกับไทยอันตราย อิงแพทองธารไม่มีทางได้เป็นนายก จับตาตัวละครลับ นายกคนใหม่คนนอก และมีโอกาสรัฐประหารไม่เลิก ยืนยันคำเดิมไหมว่า ทิมพิธาจะไม่ใช่นายกคนที่ 30 ไม่เห็นค่ะ แต่เขาอยู่ในใจของใครหลายๆคน สื่อต่างชาติก็คือเขา แต่ในประเทศไทยด้วยกฎหมาย ก็ไม่เห็นว่าจะได้เป็น แต่ไม่ได้เห็นใส่ชุดที่สมควร อยากให้คุณทิมระวังตัวเยอะๆ คนใกล้ตัวจะทำให้เสียกันทั้งหมด คนในกลุ่มที่เป็นสสนี่แหละ ต้องระวังคำพูด กิริยาทุกอย่าง ระวังให้มากๆเลย จะโดนกฎหมายจัดการ ก็คือปัจจัยที่คุณทิมไม่ได้อยู่ที่ตัวท่านคนเดียว แต่จะมีคนข้างหลัง ที่จะทำให้ท่านถูกสอยอย่างถาวร แต่คำว่าลี้ภัยยังไม่เห็นค่ะ ยังสู้อยู่ใน 3-5 ปี ยังเห็นคุณทิมอยู่ในประเทศไทย เคยทำนายว่า คนเกิดวันที่ 21 ทั้งหญิงทั้งชายจับมือกัน แล้วผลัดเป็นนายก คนละครึ่งสมัย เท่าที่จำได้ คนเกิดวันที่ 21 มีบทบาทสำคัญ ช่วงนั้นดูเป็นดวงที่แรงและแข็ง แต่กลับมาดูในช่วงนี้ มันเปลี่ยนตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม มันเปลี่ยนกลับข้าง กลายเป็นว่า คนเกิดวันที่ 21 ทั้งชายและหญิง ถอยแล้วปลอดภัย แต่ว่าคนในบ้านยังอยู่ดี และมีอาหารอุดมสมบูรณ์ ท่านยมกระซิบไหมว่า ใครคือนายกคนต่อไป คนที่นั่งตำแหน่งนายก คงไม่ใช่คนที่เราคิดกันไว้ทั้งหมด ไม่ใช่คนที่คาดกันไว้ เช่นพลเอกประวิตร หนูเองก็มองว่าท่านจะถอย แต่จะคลุมหลายอย่างเอาไว้ ทุกคนก็ยังเกรงใจมากๆ อยู่เบื้องหลังดีกว่า ท่านยมบอกว่า นายกคนต่อไป อายุ 60 ปลาย หรือประมาณ 70 ปีนี่แหละ และไม่ใช่สส แปลว่าเราจะได้นายกคนนอก ไม่ทราบว่ามาจากวงการไหน เป็นคนในเครื่องแบบ อยู่หลายปีเลย ถ้าดูณตอนนี้จะดูค่อนข้างครบเทอม และยังมองไม่เห็นว่า หลังจากนั้นจะมีการเลือกตั้งใหม่ แต่จะเห็นหลังจากที่คนออกมาเต็มถนนแล้ว หลังจากนั้นทุกอย่างจะชัดเจนมากขึ้น มันคือจุดเปลี่ยนหลักที่จะเปลี่ยนแปลง อยากให้ทุกคนใจเย็นมากๆ ทำทุกอย่างไปตามกฎหมาย และใช้สติปัญญาในการสู้ดีกว่าใช้อาวุธ มันคือคำเตือน แม้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้น จะมีรถถังออกมา ยึดสื่อ ปิดสี่แยก จะเป็นวิธีนี้ไหม ถ้าถามเพื่อป้องกัน มีเยอะค่ะโอกาส ชนวนคือผู้หญิงวัยรุ่น ผมยาวประมาณหน้าอก กลุ่มคนลักษณะแบบนี้อารมณ์แรง สู้จริง หลังจากนั้นมีอุปกรณ์ เมื่อไรที่มีอุปกรณ์ เมื่อนั้นจะเกิดเหตุ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่คนไทย มันดันมีต่างชาติเข้ามาปนด้วย แต่ต่างชาติไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นกำลังสนับสนุนหรือนายทุน หนูมองว่าเขามาเพราะเป็นสื่อ และเขาเห็นกระจายข่าวออกไป มองเลยว่า มวลรวมยังไงก็ไม่คุ้ม ฝ่ายรัฐบาลที่ขึ้นก็ไม่คุ้ม คนไทยจะหลุดจากวงจรอุบาทนี้ได้อย่างไร พื้นฐานของประเทศเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้น มันก็จะวนลูปนี้ไปค่อนข้างนาน จนกว่าจะมีการเปลี่ยนชื่อประเทศ เปลี่ยนเมืองหลวง เพื่อเปลี่ยนดวง คุณทักษิณชินวัตรจะได้กลับมาประเทศไทยจริงไหม ท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับ แต่จะอยู่ใกล้ๆนี้หรืออยู่ที่ไหน เปลี่ยนใจได้นะ พยายามมากๆที่จะกลับ แต่ถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆ แล้วถึงประกาศ ทุกครั้งท่านยมเตือนเลยว่า รักษาชีวิตตัวเองดีกว่า ยอมเสียสัจจะเถอะ เพื่อชีวิตของตัวเองและครอบครัว จะปลอดภัยกว่า ถ้าไม่กลับช่วงนี้ รออีก 2-3 ปี ปลอดภัยกว่า กลับมาแบบพิเศษ อิงแพทองธารชินวัตรมีสิทธิ์เป็นนายกไหม ไม่มีและก็ไม่ควร ตุลาคมมีดาวย้ายใหญ่ วงรอบของเดือนตุลาคมจะอันตรายจริงไหม พฤศจิกายนอันตรายกว่า ตุลาคมแค่ดู นึกถึงไฟเนาะ ขอนไม้มารวมกัน ประธานสภาเอาไม้มารวมแล้ว สักพักหนึ่ง เริ่มเอาไม้ขีดโยน พอเริ่มมีนายกปุ๊บ ทีนี้ไฟกระพือ หลังจากนั้น ไฟลาม เสร็จ งานใหญ่เลย เร็วๆนี้ มีสัญญาณเตือนภัยพิบัติอีกไหม ท่านยมเคยเตือนมานานแล้ว เรื่องแผ่นดินไหว เขื่อนแตก ภูเขาไฟที่ไม่ active มานานแล้ว ในประเทศไทย ภูเขาไฟที่จะสร้างรอยแตกใหญ่ แถวแดนปลาดิบ รอยแตกตัวนี้จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆ ทั้งเอเชีย รอยเลื่อนเดิมแยกกว้างขึ้น ความกว้างนี้มันคือสัญญาณของอนาคตที่เรียกกันว่าโลกแตก ท่านยมยังเตือนแผ่นดินไหว ระวังตึกถล่มในจังหวัดที่มีชื่อท่องเที่ยว จังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ เห็นป่าไม้ควันโขมง ไฟเต็มเมือง ขนลุกเลยนะ ท่านยมเห็นไฟลุกเต็มเมือง หนูพูดมาตลอดทั้งปี ปีนี้คือปีกระต่ายไฟ กระต่ายทอด ไม่ใช่กระต่ายทอง จะมีไฟในกรุงเทพ ใจกลางที่เดิมที่นักท่องเที่ยวมาเยอะๆ ประวัติศาสตร์เดิมๆ แต่รอบนี้หนักและรุนแรง รอบที่แล้วยังมีผู้ใหญ่มากกว่า ซึ่งรักลูกและครอบครัว แต่รอบนี้มีแต่ความฮึกเหิม มันเป็นพลังที่จบในรุ่นเรา อยากให้มันซอฟต์ที่สุด อยากให้แก้ปัญหาจากต้นเหตุ ขอร้องว่าไม่ให้เกิดที่เราพูดกัน ขอให้ทุกคนเก็บไว้ในใจ ใครอยากด่าก็ด่า แต่อยากให้จำคำพูดเอาไว้ แล้วเตือนสติว่า โมโหขึ้นเมื่อไหร่ ให้เก็บไว้ในใจ หรือใช้วิธีประนีประนอมที่สุดเท่านั้นพอ